เร็งคร่าชีวิต จูน จิราภรณ์ รอง Miss Thailand Universe เจ็ด เฟซบุ๊กเพจ ทีแพช ดอท คอม ได้โพสต์ข้อความว่า น้องจูน จิราภรณ์ สิงห์เอี่ยม อดีตรองอันดับหนึ่ง Miss Thailand Universe สองพันเจ็ด และท็อป แปด Miss Earth สองพันเจ็ด เสียชีวิตแล้ว โดยระบุข้อความว่า พวกเราขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวน้องจูน จิรพร สิงห์เอี่ยม อดีตรองอันดับหนึ่ง Miss Thailand Universe สองพันเจ็ด และท็อป แปด Miss Earth สองพันเจ็ด พร้อมรางวัลชุดแต่งกายประจำชาติยอดเยี่ยม จากกรุงมะนิลา ประเทศฟิลิปปินส์ ในการจากไปอย่างสงบของน้องเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาจากนั้นก็มีเข้ามาแสดงความเสียใจ พร้อมสอบถามถึงสาเหตุ ซึ่งก็มีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งเข้ามาตอบว่า น้องเป็นมะเร็งนะครับ หายจากมะเร็งเต้านมมารอบหนึ่ง รอบนี้กลับมาเป็นที่ตับ